ท่านผู้ชมช่วงนี้ ผลไม้ที่ออกสู่ตลาดมากต่อเนื่องคือลำไยและมะพร้าว
ค่ะออกสู่ตลาดมากอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมแบบนี้นะคะที่ลำไยภาคเหนือออกสู่ตลาดมากกว่า 422,000 ตันค่ะแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมนะคะออกกว่า 15 ล้านลูกต่อวัน
วันละเหรอ
วันละ 15 ล้านลูกค่ะมะพร้าวน้ำหอม
โดยมีตลาดรองรับคือการส่งออกแปรรูปบริโภคในประเทศ มะพร้าวน้ำหอมเนี่ย14 ล้านลูกต่อวัน นั่นทำให้ยังเหลืออยู่วันละ1 ล้านลูก
ค่ะ
กรมการค้าภายใน DIT
จึงได้ผนึกกำลังสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนลำไยภาคเหนือและชาวสวนมะพร้าวน้ำหอมจังหวัดราชบุรีนำผลผลิตมาจำหน่ายที่ช่อง 3 ของเราค่ะเมื่อวานกับวันนี้นะคะ 19-20 สิงหาคม
เชิญชวนท่านผู้ชมมาที่ช่อง 3 เดินทางสะดวกอาคารบาดีนนท์
ให้ประชาชนได้มาร่วมอุดหนุนกันค่ะผลไม้จากเกษตรกรไทยช่วยลดปัญหาผลไม้ล้นตลาดและให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่ม
แล้วนี่ตรงกับเกษตรกรเลย เชิญชวนทุกคนจริงๆนะ มาช่วยกันอุดหนุนลำไยกับมะพร้าวน้ำหอมจากเกษตรกร คัดมาเป็นอย่างดีไม่ให้เสียชื่อ จำหน่ายราคาพิเศษวันนี้จะเป็นวันสุดท้าย
วันนี้ ใช่ค่ะวันสุดท้ายนะคะ
นี่ นอกจากนี้
นอกจากนี้สามารถช่วยกันสนับสนุนสั่งซื้อผลไม้ไทยอื่นๆจากเกษตรกรไทยแบบ pre-order ล็อตใหญ่ได้ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดค่ะหรือสั่งผ่าน LINE OA นะคะก็คือ @DIT Thai Fruits นี่ @DIT Thai Fruits รวมถึงติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของกรมการค้าภายในได้ที่ Facebook กรมการค้าภายใน DIT ค่ะ
มาช่วยเกษตรกรไทยกันและได้ผลไม้ดีๆชอบมากเลยลำไยตะกร้านั้นน่ะ
ใช่ลูกใหญ่มากมะพร้าวก็ลูกใหญ่มากนะคะเนี่ย
ไอ้เอ็งยกตะไคร้หลักตะกร้านั้นมันน่ะอันนั้นไอ้ที่เป็นตะกร้าเล็กอ่ะมันดูขนาดเล็กดูน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะสีชมพูอ่ะบานเย็นอ่ะ สีบานเย็นไม่เห็นเหรอ
ตะกร้าลำไย
สีบานเย็นหยิบมาเลย หยิบมาเลยยกมาเลย โอ้พรุ่งนี้จะได้ยกไหม เดินมาเถอะ ไม่ต้องอ้อม ไม่อยากให้ท่านผู้ชมดูน่ารัก
ใช่ใช่
ผมเพิ่งเห็นเนี่ยน้อง
ลำไยน่ารักใช่ค่ะ
เห็นไหม น่ารักไหม
นี่
มาเอาไปหน่อยเถอะที่ช่อง 3นะ
มาช่วยกันซื้อแล้วนี่เขาแกะออกมาแล้วเป็นลูกใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม
ลูกเบอเอิกเลย
หวานด้วยเมื่อกี้ไปชิมละ เป็นอีกลูกนึง
ย้ำเลยวันนี้วันสุดท้ายนะ
วันสุดท้ายที่ช่อง 3 นะคะ
ช่อง3อาคารมาลีนนท์
นอกนั้นคุณผู้ชมเข้าไปติดตามได้ทาง LINE OA ค่ะ @DIT Thai Fruits
และเราว่า